ตอนนี้เกิดสถานการณ์ที่ฐานเราไปเหยียบกับระเบิดเนี่ย เราก็ต้องสื่อสารผมเชื่อว่ารัฐบาลเองก็คงทำแล้วละและสื่อสารที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าเราเนี่ยปฏิบัติตามข้อตกลงนะที่ให้หยุดยิงเนี่ยนะครับแล้วก็ปรากฏว่าทางกัมพูชาเองก็ยังละเมิดอีก
ครับ
เขาจะเป็นอะไรที่จะซ้ายขวาซ้ายขวาตลอดอ่ะผมว่าท่านผู้ชมเองก็น่าจะพอจะนึกออกนะครับเหมือนเรามีคนที่ไม่จริงใจอ่ะ วันนี้พูดอย่างพรุ่งนี้พูดอย่างลับหลังพูดอีกอย่างหนึ่งก็คล้ายๆกันนะครับและประการสำคัญคือตอนนี้ ทั่วโลกเนี่ยเขากำลังกดดันกัมพูชา เรื่องของสแกมเมอร์แม้กระทั่งพี่ใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกาเองก็กดดันเพราะว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยคุณทรัมป์เขาก็โดนประชากรของเขาพลเมืองเขาเนี่ยกดดันเขาว่าทำไมไม่ทำอะไรเป็นประธานาธิบดีใช่ไหมครับเขาก็เลยกดดันมาที่กัมพูชา
ครับ
ทั้งเรื่องอะไรครับเรื่องการปราบปรามหยุดยั้งจับกุมหรือแม้กระทั่งอย่างยุโรปอังกฤษนะครับหรืออย่างประเทศไม่ไกลจากเราเกาหลีใต้สิงคโปร์ทุกประเทศรวมตัวกันหมดแล้วนั่นหมายความว่ากัมพูชาผู้นำของเขาเองเนี่ย เขารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องปรับตัวเช่นกันมิฉะนั้นกลายเป็น เขาจะอยู่ไม่ได้บนโลกใบนี้จะถูกตัดทุกอย่างเลยไม่มีใครสนับสนุนเขาแล้วก็จะมารุมโจมตีเขา บทหนึ่งที่เขาเล่นได้คือการเล่นละคร โดยอาศัยไทยแหละมาเป็นรับบทพยายามจะสร้างละครว่าไทยเป็นบทผู้ร้าย ที่มารังแกเขา เพราะว่าโดยทางการทหารเนี่ยเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยต้องยอมรับว่าเขาเนี่ยยังยังห่างไกลกับเรานะครับถ้าไม่รับการสนับสนุนอาวุธ
ครับ
จากจีนหรือจากไหนเนี่ยนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเขามองว่ายังอยู่ในสถานการณ์แบบเนี้ยเขาก็ต้อง ทำทั้งในเชิงของการได้คะแนนนิยมจากประชาชนคนในประเทศของเขา แล้วขณะเดียวกันก็ทำให้เบี่ยงประเด็น จากเรื่องสแกมเมอร์มาเป็นเรื่องของการ ปะทะตามแนวชายแดน